พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอ่อ ปลาทูให้แหน่เด้อ
แมวมันมากวน
ปิ้งไว้แมวมันมากวน แมวสองโตมันมากวน มันสิมากินปลาทูข้อยเบิ่งแหน่เด้อ ข้อยสิไปล้างผักต่อ
ฝากดูหน่อยนะจ๊ะ
จะให้เขาดูจริงๆ มันไม่ใช่ไลฟ์สดนะ
จับได้แล้วหนึ่งตัว จับได้แล้วนี่ นี่ค่ะ คุณผู้ชม แอบอยู่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เอามันเข้าไปใกล้กับคน เอาให้มันดูเลยเนาะจ้ะเนาะ ปกติจากปกติมันยังไม่เห็น
<laughs> ชาลี ชาลี มาดูเร็ว อ่ะ ให้แมวเฝ้าประตูให้ก็แล้วกัน มา มาลงมาเฝ้าประตูให้หน่อยนะลูก เอา อยู่ตรงนี้แหละ เฝ้ามันให้หน่อยนะ ประตูนั่นเฝ้าให้หน่อยนะ อ่ะ เฝ้า เฝ้าไว้นะ อืม ฝากชาลีเฝ้าประตูให้หน่อยนะลูกนะ อ่ะ อยู่ตรงนี้แหละลูก ใกล้ๆเนี่ย เฝ้าเอานะลูกนะ นั่นแหละลูก เดี๋ยวแม่เก็บของไปทำธุระก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กลับมานะ เฝ้าไว้นะลูก อย่าเอาไปกินนะปลาทูน่ะนะ หลงหลง
นึกว่าผักเยอะด้วย ไม่มีเลย
บอก ซื้อเพิ่มก็ได้
อะไรนะ
ไปซื้อเพิ่มก็ได้ ฮะ ชาลี ชาลีแม่ให้เฝ้าเฉยๆใช่เหรอลูก ให้เฝ้าเฉยๆนะลูกนะเฝ้าเฝ้าตรงนี้ลูกเฝ้าตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ลูกมาอย่าไปใกล้ขนาดนั้นลูกไม่ได้นะลูกนะ อืม ไม่ได้ลูกไม่ได้ ใกล้เกินไปครับ แน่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  เอามือมาเอามือมาทำอะไร หืม ไม่ใช่แนว อืม มาแม่จะดูเองไปไปออกไปได้ละแม่จะดูปลาทูเองไป ไปไป ไป ชาลีไป แม่จะดูเองปลาทูน่ะ ไปสรุปไป ไปไปหาเล่นไปลูกไป ไปขอบใจมาก ขอบใจมากนะที่เฝ้าปลาทูให้นะ เดี๋ยวแม่ดูเองนะลูกนะ